ครับสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดน่านโดยเฉพาะในเขตเทศบาลเมืองหรือว่าเขตอำเภอเมืองขนาดนี้นะครับหลายจุดได้กลับเข้าสู่ภาวะปกติแต่ว่าบางจุดที่อยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำหรือว่าพื้นที่ติดลำน้ำยังคงมีน้ำท่วมสูงอยู่นะครับทำให้การเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบเหตุหรือว่าผู้ประสบภัยยังคงมีการดำเนินการกันทำกันอย่างต่อเนื่องครับ กู้ภัยปอเต็กตึงร่วมกับกู้ชีพกู้ภัยฉะเชิงเทรานะครับนำถุงยางชีพเข้าช่วยเหลือประชาชนในเขตบ้านท่าลี่ภูมินทร์เทศบาลเมืองน่านแม้ว่าระดับน้ำหลายแห่งจะลดลงจนกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วแต่ว่าจุดนี้นะครับเป็นจุดพื้นที่ลุ่มต่ำและอยู่ติดริมแม่น้ำน่านทำให้น้ำยังคงหลากลงมาท่วมอยู่ครับบางจุดมีความลึกกว่า สิบห้า เมตร ชาวบ้านบอกว่าปีนี้ท่วมค่อนข้างรุนแรงโดยเฉพาะชุมชนแห่งนี้หรือว่าชุมชนท่าลี่ภูมินี้นะครับซึ่งตนเองต้องไปอาศัยอยู่ที่ชั้นสามของตัวบ้านข้าวของเสียหายทั้งหมดตอนนี้ต้องพายเรือออกมาเพื่อที่มาหาอาหารและน้ำดื่มกลับเข้าไปอยู่ที่บ้านนะครับเนื่องเนื่องจากว่ายังคงมีพ่อแม่อาศัยอยู่ครับ
แล้วค่ะ
บ้านชั้นสอง
ชั้นสองไปหมดเลยค่ะ
ไปหมดเลย
ตู้เย็นเทินไว้มันไม่เหลือเลยค่ะ
อืม
แอร์อะไรมันหายหมดไม่มีเหลือแช่น้ำหมด
ประมาณสิบห้าเมตรนะครับ
สิบห้าเมตร
กำแพงก็ล้มหมดเลยมันเกี่ยวอะ
ครับ
ปีปีนี้สูงสิบห้าเมตรเลยเหรอคะน้ำ
ค่ะ ใช่ค่ะสูงสุดเลย
ข้างข้างในสิบห้าเมตรครับ ประมาณนั้นเลย
บาท
กอดร้องไห้กับลูกสองคนอะแบบดีนะมันมีชั้นสามไงก็เลยไปชั้นสามได้
บ้านตั้งแต่ชั้นล่างถึงชั้นสองครับ น้ำท่วมหมดเลยครับ น้ำมาไวมากครับ ตู้เย็นเสื้อผ้าเอกสารเอาไม่ทันครับ
สูงประมาณกี่เมตรคะน้ำ
สิบห้าครับ
สิบห้าเมตร
สิบห้าเมตรครับ ปีนี้เป็นหนักมากครับ
ไม่เคยหนักขนาดนี้มาก่อน
ไม่เคยครับ
ที่ผ่านมามันสูงประมาณไหน
มันจะแค่ชั้นล่างครับ ครับ บางทีก็ยังยังยังเหลือพื้นที่ให้อยู่บ้างครับ แต่ว่าปีนี้ไม่มีพื้นที่ให้อยู่ครับ
ส่วนการกู้ภัยหรือว่าการเข้าช่วยเหลือชาวบ้านในเขตภูมินทาลีนะครับปัจจุบันการเข้าถึงค่อนข้างน้อยครับเนื่องจากระดับน้ำสูงและเข้ามาค่อนข้างลำบากทำให้ชาวบ้านที่นี่ขาดแคลนอาหารน้ำดื่มยารักษาโรคแล้วก็อาหารสัตว์นะครับเป็นจำนวนมาก
มันมันยากมากตรงที่ว่า เอ่อมีหน่วยงานที่เข้ามาถึงท่าลี่น้อย เพราะว่าด้วยส, สภาพน้ำที่มันสูง หนึ่งเนาะสองก็คือความช่วยเหลือจากหน่วยงานของเอกชนแบบนี้มาเร็วแต่รัฐบาลค่อนข้างที่จะ ล่าช้าค่ะ อืมก็เลยทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนไม่มีข้าวกินไฟฟ้าไม่มีใช้ เอ่อไม่มีที่อยู่ที่กินที่นอนอ่ะคือปีนี้มันหนักสุดก็คือชั้นสองก็ไม่เหลือคือยากมากเลยค่ะเพราะว่าการสื่อสารถูกตัดเนี่ยทำให้เราทีมกู้ภัยแค่ทีมกู้ภัยก็ยังทำงานยากแล้วเพราะว่าติดต่อสื่อสารประสานงานกันได้ยาก
ส่วนวัดภูมินทร์นะครับแหล่งโบราณสถานสำคัญที่ใกล้กับชุมชนภูมินทร์ท่าลี่ขณะนี้ ลดน้ำได้ลดระดับลงแล้วครับเหลือเพียงท่วมขังบางส่วนโดยน้ำท่วมครั้งนี้นะครับส่งผลกระทบต่อตัววิหารที่มีจิตรกรรมฝาผนังกระซิบรักบรรลือโลกกู่ม่านย่าม่านนะครับโดยตัวอาคารนะครับบริเวณฐานนะครับเกิดรอยร้าวรอบอาคารแต่ยังไม่ส่งผลกระทบต่อภาพจิตรกรรมฝาผนังนะครับหลังจากนี้กรมศิลปากรเองก็เตรียมเข้าตรวจสอบความเสียหายเพื่อที่จะเร่งซ่อมแซมอีกครั้งหนึ่งครับ ครับขณะนี้นะครับปริมาณน้ำในแม่น้ำน่านก็ค่อยๆลดระดับลงอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่ายังคงเลยจุดวิกฤตอยู่แต่เพียงเพียงแต่ว่าอยู่ต่ำกว่าระดับพนังกั้นน้ำแล้วนะครับอย่างไรก็ตามเองประชาชนในพื้นที่เองก็ยังคงต้องเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดครับเนื่องจากมีการพยากรณ์อากาศนะครับว่าพื้นที่จังหวัดน่านจะมีฝนตกอีกในช่วง สองถึงสาม วันนี้ครับ
ครับขอบ